เขาว่ากันว่าถ้าเจ็บคอเมื่อไหร่ ต้องจิบน้ำอุ่นเท่านั้นนะ
ครับ
น้ำเย็นเนี่ยไม่ได้เลยนะ น้ำอุณหภูมิห้องก็ยังไม่ดีเท่าน้ำอุ่นนะ
ถูกครับ
ในขณะ
เวลาที่เราเจ็บคอเนี่ยนะครับ ถ้าเราทานน้ำเย็นเนี่ยบางครั้งมันจะไปกระตุ้น ต่อมของการระคายคอและทำให้เราเกิดอาการไอได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแนะนำจิบน้ำอุ่น น้ำอุ่นเนี่ยมันก็จะอุณหภูมิประมาณสัก 37 ขึ้นไปถึง 40 45 แต่ไม่ควรจะมากกว่านั้นนะครับ
อืม
เพราะน้ำอุ่นมันจะทำให้เรารู้สึกโล่งและสบายคอมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
รวมถึงพวกไออุ่นๆของน้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสบายคอนะครับมากขึ้นนะครับอาการเจ็บคอเราจะค่อยๆน้อยลงนะครับ
อื ม
เวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการอักเสบในคอ เพราะร่างกายเราก็จะปล่อยพวกเยื่อเมือกออกมาน้อยลง คอเราจะแห้งกว่าปกติ การจิบน้ำจะทำให้เกิดความชุ่มชื้นในคอมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงน้ำเนี่ยมันจะช่วยละลายพวกเสมหะ พวกนี้
อืม
ทำให้เสมหะเนี่ยมันไม่เหนียวนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะกลืนลงไป หรืออาจจะ ส่วนใหญ่จะกลืนนะฮะกากออกมาทิ้งก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่ดีต่อการแพร่เชื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการจิบน้ำบ่อยๆมันก็จะทำให้เสมหะที่มันค้างอยู่ในคอมันไหลลงไปในกระเพาะได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ
เพราะฉะนั้นการจิบน้ำเข้าไปในร่างกายเนี่ยดีแน่นอน
ถูก ใช่ครับผม
นะคะ ยิ่งถ้าได้เป็นน้ำอุ่นด้วยก็จะยิ่งดี
ก็จะดี